สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวยๆสภาพงามๆนางฟ้ามาฝากหนึ่งคันนะครับ มาชม Honda City เครื่อง พันห้าร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก ครับ มือเดียวป้ายแดง สภาพสวยไม่เคยชนครับ ชุดแต่งรอบคัน ยางใหม่ แม็ก สิบเจ็ด ครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องนะครับ กับ Honda City ปี สองพันสิบหก นะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนได้ หกถึงเจ็ดพัน ผ่อนได้ หก ปีนะครับ ผ่อนยาวใช้งานสบายๆครับ City ทนทานดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์ปี สองพันสิบหก ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ เข้าศูนย์ดูแลศูนย์มาจนปัจจุบันนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานนะครับ เทาดำสวยๆ สภาพงามๆนางฟ้าแบบนี้นะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆ ภายในสวยๆ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับอยู่มินบุรี บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ หรือใครจะสดจะผ่อนเตรียมตัวครับ ผ่อนได้สบายๆนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในตกแต่งแบบนี้ครับ เบาะหนังเดิมจากโรงงานดำด้ายแดงครับ รถสภาพสวยๆ ใครหาใช้งานมาชมมาเช็คดูรถได้เลยครับ Honda City ปี สองพันสิบหก เลยนะครับ ตัวนี้รถสวยมากๆนะครับ ใช้งานแล้วโดยรวม สองแสน กิโลเมตรนะครับ ใครที่กำลังหาใช้งานก็มาดูรถดูรถได้เลยครับ รถสภาพดีๆ นำมาฝากให้กับสมาชิกนะครับ เน้นหาใช้งาน Honda City เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ ขอย้ำว่าปี สองพันสิบหก กับราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ กับรถสวยๆ มาดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถพร้อมมากๆนะครับ แบบนี้ใครกำลังหารถใช้งานฝากไว้พิจารณานะครับ ลองมาชมมาเช็คดูรถตรวจสอบสภาพรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ชมดูก่อนเช็คดูได้กับ Honda City ปี สองพันสิบหก นะครับ นี่ครับ สวยๆครับ หน้าเดิมท้ายเดิมไม่เคยชนครับ ดูแลดีดูแลถึงใช้งานมาอย่างรักษามากๆนะครับ ใช้ สองแสน โดยประมาณนะครับ ถ้าถามว่าก็ใช้ในระดับหนึ่งนะครับ น่าจะเป็นรถที่ใช้ในงานนะครับ ฉะนั้นก็ด้วยความทนทานถือว่า Honda City ตัวนี้สวยและก็สมบูรณ์ บวกกับชุดแต่งแล้วก็สภาพโดยรวมแจ่มครับ เขาดูแลศูนย์ตลอดนะครับ มีอะไรก็ ศูนย์จัดการอยู่แล้วครับ ดูแลถึงราคาดีครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบหก นะครับ